สวัสดีครับ เราจะรีวิวในส่วนของเครื่องเชื่อม Inverter นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เราซื้อมาจากเว็บ Shopee นะครับ เป็นยี่ห้อ คิปิโอนะครับ ซึ่งใช้เทคโนโลยีของ ญี่ปุ่นนะครับ เรามาดูคุณสมบัติเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นโมเดล MMA 650 นะครับ สามารถใช้ไฟบ้านได้นะครับ 220 โวลต์นะครับ ความถี่อยู่ที่ 50/60 เฮิรตซ์นะครับ ส่วนกระแส output นะครับ อยู่ที่ 30-650 แอมป์นะครับ ในส่วนของ voltage output นะครับ อยู่ที่ 28 โวลต์นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 2.6 กิโลกรัมนะครับ เรามาดูภายในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ เป็นส่วนของตัวเครื่องนะครับ น้ำหนักที่ 2.6 กิโลกรัมนะครับ ครับ เรียกว่าสายนะครับ สายเชื่อมนะครับ มาให้นะครับ เป็นสายเชื่อมนะครับ 2 เส้นนะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีหน้าจอครับ มอนิเตอร์นะครับ แสดงสถานะนะครับ หนักพอควรนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ว่าใช้การกันอย่างไรนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับ ปุ่มเปิดปิดสวิตช์นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ก่อนการใช้งานนะครับ เราต้องต่อสายก่อนนะครับ ครับ บริเวณหน้าเครื่องนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีปุ่มปรับนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับกระแสนะครับ current นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น arc force นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น hot start นะครับ แล้วก็2ขั้วตรงนี้ครับ จะเป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ ซึ่งในการใช้งานนะครับ ก่อนการใช้งานเราต้องทำการต่อสายก่อนนะครับ สำหรับขั้วบวกนะครับ เราก็ทำการต่อสายขั้วบวกตรงนี้นะครับ เข้ากับขั้วบวกของเครื่องนะครับ นี่ครับ ค่อยๆต่อแล้วก็หมุนนะครับ จนแน่นนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ ก็นำสายของขั้วลบตัวนี้นะครับ ปิดขั้วสีดำนะครับ ต่อเข้ากับบริเวณขั้วลบของเครื่องนะครับ นี่นะครับเราก็ได้ทำการต่อขั้วบวกกับขั้วลบ ของเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมสำหรับการใช้งานนะครับ จากนั้นนะครับทำการปรับปุ่ม Current นะครับ แล้วก็ Arc Force นะครับ ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการเปิดเครื่องนะครับ เพื่อ ตรวจสอบดูนะครับว่า สามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ กดปุ่มด้านหลังเครื่องนะครับ เครื่องก็จะแสดงหน้าจอนะครับ ตรงมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวปรับกระแสนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับ Arc Force นะครับ ส่วนนี้จะเป็นตัวปรับ Current นะครับ เราสามารถหมุนปุ่ม ปรับไปมาได้นะครับ แตะปล่อยแตะปล่อย แต้มนะครับ แต้ม